คนอาจจะไม่ได้เข้าใจหนังสัปเหร่อจริงๆเลยก็ได้ แค่มาถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าเอ้ยหนังสัปเหร่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างเงี้ย อย่างตัวผมเองยังไม่รู้เลยว่าซอฟต์พาวเวอร์มันคืออะไร ตอนผมทำนะครับ เอ้าแล้วหนังผม มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่เหรอผมยังไม่รู้เลยอย่างเงี้ย
ขนาดคุณต้องเตที่เป็นผู้กำกับของหนังเรื่องสัปเหร่อเขายังไม่รู้เลยค่ะว่า Soft Power คืออะไร แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่า Soft Power คืออะไร ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเรามารู้พร้อมๆกันกับเตยเนชั่นออนไลน์ค่ะคำว่า soft power นะคะ ถูกพัฒนาขึ้นโดยศาสตราจารย์โจเซฟไนผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์จากสถาบันจอห์นเอฟเคนเนดี มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดคำว่า soft power มีความหมายว่าการใช้วัฒนธรรมเพื่อโน้มน้าวเชิญชวนผู้อื่นค่ะ ทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศให้สนใจแล้วก็อยากที่จะทำตาม ซึ่งจะตรงกันข้ามกับคำว่า hard power ที่แปลว่าการใช้อำนาจทางการเมือง ทางทหาร หรือว่าทางเศรษฐกิจบังคับให้ผู้อื่นทำตาม ตัวอย่างของคำว่า soft power ที่เราเห็นกันได้ชัดๆเลยนะคะ ก็คงจะมาจากซีรีส์เกาหลีค่ะ เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่เคยดูซีรีส์เกาหลีหรอกนะคะ สิ่งที่โดดเด่นมากๆของซีรีส์เนี่ยคงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพที่หลากหลายค่ะทำให้คนดูได้เห็นรายละเอียดของแต่ละอาชีพได้มากขึ้น สนุกครบรสแต่ว่าเขาก็แฝงอะไรไว้หลายๆอย่างนะคะ เคยเป็นไหมคะ เวลาที่ดูในฉากเนี่ยแล้วเห็นพระเอกนางเอกเขากินรามยอนกัน เราก็อยากจะกินบ้าง ก็ต้องไปตามหาซื้อกันวุ่นวายกันไปหมดเลยค่ะหรือเวลาที่พระเอกนางเอกเขาไปสารภาพรักกันที่โซลทาวเวอร์คล้องกุญแจคู่รักเราก็อยากจะไปบ้างอยากจะทำบ้างนี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์กลับกันค่ะถ้าเป็นสิ่งที่เรียกว่า hard power ก็จะเป็นการที่ประเทศเกาหลีออกมาสั่งว่าทุกคนต้องกินรามยอนของประเทศฉันนะทุกคนต้องมาเที่ยวที่โซลทาวเวอร์นะไม่งั้นฉันจะแบนไม่ให้ฉายซีรีส์เกาหลีที่ประเทศคุณอีกเปรียบเทียบแบบนี้พอจะเข้าใจกันมากขึ้นหรือยังคะลองมาดูหนึ่งกระแสซอฟต์พาวเวอร์จากทางฝั่งไทยค่ะแรปเปอร์สาวน้องมิลลีเองเขาก็เคยสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศไทยเหมือนกันค่ะเพราะว่ามีครั้งหนึ่งค่ะที่เธอได้เข้าร่วมงานคอนเสิร์ตระดับโลกที่ Coachella Valley Music and Art Festival ที่จัดขึ้นที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วเธอก็กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีค่ะเกิดกระแสข้าวเหนียวมะม่วง fever จนยอดขายเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยค่ะอีกหนึ่งกระแสที่ตอนนี้ก็ยังคงเป็นกระแสค่ะจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสตอนนั้นเนี่ยคนไทยหันมาใส่ชุดไทยกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะสถานที่ที่อยู่ในละครคนก็แห่กันไปเที่ยวจนเนืองแน่นไปหมดผลก็มาจากละครทั้งนั้นค่ะส่วนในประเทศไทยเองเขาก็มีการผลักดันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อย่างต่อเนื่องค่ะเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5F F แรกค่ะ Food อาหาร F ที่ 2 ก็คือฟิล์มภาพยนตร์แล้วก็วีดิทัศน์ F ที่ 3 แฟชั่นค่ะผ้าไทยแล้วก็การออกแบบ F ที่ 4 Fighting มวยไทย F ที่ 5 คือ Festival หรือว่าประเพณีไทย ถ้าถามว่าแล้วหนังเรื่องสัปเหร่อสร้างซอฟต์พาวเวอร์ด้านไหน ก็คงจะเกือบทุกด้านที่กล่าวเอ่ยไปด้านบนทั้งหมดค่ะ ถ้าหากมีชาวต่างชาติได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าชอบประเทศไทย อยากมาสัมผัสชีวิตแบบในหนังบ้าง จองตั๋วเครื่องบินบินมาไทยก็ถือว่าช่วยสร้างซอฟต์พาวเวอร์แล้วค่ะ ส่วนทางฝั่งคุณต้องเตนะคะ เขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะคะ ที่ได้สื่อสารออกไปแบบนั้น ตอนนี้ได้เข้าใจแล้วค่ะว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร แล้วเจ้าตัวก็ยินดีและก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่บอกว่าหนังของตัวเองคือซอฟต์พาวเวอร์แล้วทุกคนล่ะคะ คิดยังไง ใครดูหนังเรื่องสัปเหร่อมาแล้วรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้สร้างซอฟต์พาวเวอร์ด้านไหนก็คอมเมนต์บอกเตยกันหน่อยนะคะ